สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอกราบขอบพระคุณที่ได้ให้โอกาสดิฉันมาแถลงในวันนี้เพื่อที่จะให้ข้อมูลจากตัวของดิฉันเองนะคะ และดิฉันขออนุญาตอ่าน คำกล่าวของดิฉันโดยที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมด มานะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้มีประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดิฉันดำรงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เกิดข่าวอย่างมากมายในสังคมไทยเกี่ยวกับตัวดิฉันที่ถูกว่าถูกแบล็คลิสต์โดยรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานที่เกี่ยวข้องด้านธุรกิจกับประธานาธิบดีมูกาเบแห่งประเทศซิมบับเวนะคะ โจมตีวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเพื่อกดดันท่านนายกรัฐมนตรีในกรณีนี้ โดยพยายามที่จะทำให้ดูเสมือนว่าการแต่งตั้งดิฉันนั้น ให้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอาย และจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง ที่ผ่านมาดิฉันก็พยายามที่จะนิ่งเงียบและชี้แจงเฉพาะเท่าที่จำเป็น เนื่องจากยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ครั้งนี้ดิฉันเห็นว่าถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำการชี้แจงเรื่องนี้ และก็ อยากจะขอรบกวนท่านสื่อมวลชนทั้งหลาย และและอยากจะสื่อสารให้ท่านประชาชนได้รับทราบความเป็นไปเป็นมา เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในสังคม และความเป็นธรรมต่อตัวดิฉัน และพณท่านนายกรัฐมนตรี และพรรคเพื่อไทยในประเด็นต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องแรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันแปด หรือ สองห้าห้าหนึ่ง สำนักงานการควบคุมสินทรัพย์ของชาวต่างประเทศ ได้ออกประกาศกล่าวหาว่าดิฉันมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์ และด้านการค้าอัญมณีในนามของท่าน ประธานาธิบดีโรเบิร์ตมูกาเบ และมาดามเกรซมูกาเบภรรยาของท่าน และได้ประกาศอายัดทรัพย์สินของดิฉันที่มีอยู่ในพื้นที่ขอบเขตอำนาจกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งห้ามดิฉันทำธุรกรรมด้านการเงินและการค้ากับคนอเมริกา ทั้งนี้ข้อเท็จจริงนะคะ ในปี สองพันสาม หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ทำการแซงชั่นหรือคว่ำบาตรประเทศซิมบับเว โดยให้เหตุผลว่าประเทศซิมบับเวนั้นดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย และต่อมาในปี สองพันห้า หรือ สองห้าสี่แปด ประธานาธิบดีจอร์จบุชได้ออกประกาศเพิ่มเติมให้ทำการคว่ำบาตรต่อสมาชิกในครอบครัวของบุคคลที่ถูกคว่ำบาตร รวมทั้งกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกคว่ำบาตรด้วย ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับดิฉันในเรื่องนี้ คือในปี สองพันสอง หรือ สองห้าสี่ห้า ประธานาธิบดีมูกาเบ้และภรรยาได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ดิฉันได้รับการแนะนำให้รู้จักกับท่าน และได้คุ้นเคยกับท่านประธานาธิบดีและภรรยาทางสังคมเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นท่านประธานาธิบดีมูกาเบ้และภรรยา ซึ่งมีความชอบใจในความงดงามของประเทศไทย และความมีอัธยาศัยที่ดีของคนไทย จึงได้กลับมาเยือนอีกหลายครั้ง ซึ่งทุกๆครั้ง ถ้าดิฉันอยู่ในประเทศไทย ดิฉันก็จะทำการต้อนรับและประสานงานอำนวยความสะดวกให้ ในฐานะที่เป็นคนไทยเจ้าของบ้าน และความสัมพันธ์ทางสังคมที่มีต่อกัน นอกจากนี้ ท่านก็ประทับใจในประเทศไทยและต้องการมาพักผ่อน ท่านอธิบดีประธานาธิบดียังส่งนักเรียนและบุตรหลานของข้าราชการมาทำการศึกษาศึกษาต่อในประเทศไทยในระดับมหาวิทยาลัยหลายสิบคนนะคะ ซึ่งดิฉันในฐานะเป็นนักวิชาการ ซึ่งผ่านการศึกษาทั้งปริญญาตรี โท และเอกจากประเทศอเมริกา จึงได้ทำเป็นทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำอำนวยความสะดวกในการหาสถานศึกษาในประเทศไทยของเราให้นักเรียนเหล่านั้นมาศึกษาเป็นระยะเวลานาน และนอกจากนั้นก็ยังมีข้าราชการที่เดินทางมาดูงานในโครงการพัฒนาตามพระราชดำริทางด้านเกษตร และมีคณะหน่วยงานราชการที่ที่เมืองไทยเป็นให้การต้อนรับ ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมา แต่เป็นความสัมพันธ์ทางสังคม ไม่ใช่ได้ดำเนินธุรกิจใดๆทั้งสิ้น ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้า คือ สองห้าห้าสอง หลังจากที่ได้ทราบถึงการประกาศของสำนักงานควบคุมทรัพย์สินของชาวต่างประเทศ อย่างไม่เป็นทางการ ดิฉันได้มอบหมายให้สำ- สำนักงานกฎหมาย ชื่อ Law Offices of J. Michael Farrell ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่เมือง Georgetown Place กรุงวอชิงตัน ดี ซี นะคะ ได้ดำเนินการยื่นเรื่องราวสอบถามถึงหลักฐานที่ถูกนำมาใช้อ้าง และ และดิฉันได้อุทธรณ์การดำเนินการนั้น เพื่อให้ดิฉันได้สามารถเข้าไปชี้แจงข้อกล่าวหาดังกล่าว ตามหลักการของกระบวนการยุติธรรมสากล แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากทางการของสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด เพียงแต่ได้รับหนังสือของที่สำนักงานการควบคุมสินค้าของชาวต่างประเทศ ยินยอมให้สำนักงานกฎหมายดังกล่าวสามารถทำหน้าที่เป็นตัวแทนของดิฉันตามหนังสือตอบรับเลขที่ แซด ไอ หนึ่งห้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสอง แต่ไม่ได้รับการตอบสนองข้อเรียกร้องของดิฉันอย่างเป็นทางการของสหรัฐ อเมริกาทั้งสิ้น นี่เป็นหลักฐานว่าสำนักงานการควบคุมทรัพย์สินของชาวต่างต่างประเทศกระทำการดังกล่าว หากล่าวหาดิฉันเพียงฝ่ายเดียว และดิฉันไม่ได้ทำธุรกิจกับภริยาท่านประธานาธิบดีแต่อย่างใดนะคะ ล่าสุดดิฉันได้มอบหมายให้อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ เอฟ บี ไอ ได้ทำหนังสือติดตามสอบถามเพื่อแก้ไขปัญหานี้ อย่างต่อเนื่องนะคะ มุมมองและความคิดของชาวตะวันตกเทียบกับชาวเอเชียแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนไทยมีความแตกต่างกันอย่างมาก โดยคนไทยยึดมั่นในมิตรภาพ ความเป็นเพื่อน เมื่อเป็นเพื่อนแล้วก็ยังเป็นเพื่อนต่อไป สิ่งที่ดิฉันถูกดำเนินการแซงชั่นก็เนื่องจากความสัมพันธ์ทางสังคมหรือความเป็นเพื่อน มีน้ำใจไมตรีกับชาวต่างชาติที่รู้จัก โดยเฉพาะเมื่อเดินทางมาไทย เราก็อำนวยความสะดวกในฐานะเจ้าของบ้าน เหมือนเหมือนกับหลายครั้งที่ดิฉันเดินทางไปต่างประเทศ พร้อมกับคนไทยมากมาย ก็ได้รับการต้อนรับด้วยมิตรภาพในฐานะเพื่อนเช่นกัน ดิฉันไม่นึกเลยว่ามิตรภาพที่มีต่อคนจะส่งผลต่อชีวิตดิฉันอย่างมากมาย โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วงการการเมือง ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มีชัยรุชิพันธ์ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นหลักของบ้านเมือง และเป็นเสาหลักของระบอบประชาธิปไตยในบ้านเรามานาน ที่ได้กรุณาให้ความเห็นที่เที่ยงธรรมของท่านในกรณีนี้ด้วย เรื่องที่สองที่ฉันอยากจะกล่าวถึงก็คือการบิดเบือนและการทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยบุคคลบางกลุ่ม ด้วยคำว่า blacklist หรือการถูกขึ้นบัญชีดำนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลโดยบุคคลบางกลุ่ม หรือผู้ที่ไม่ปรารถนาดีผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตว่าดิฉันถูกรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกา blacklist ข้อเท็จจริงทั่วไปก็คือคำว่า blacklist ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง โดยคนจำนวนมากเข้าใจว่าดิฉันถูกห้ามเข้าประเทศสหรัฐ โดยสาเหตุเนื่องมาจากเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมายที่ร้ายแรง อาทิการค้ายาเสพติด การค้าอาวุธ การละเมิดกฎหมายอาญาเหมือนดังหลายกรณีที่ทางสหรัฐอเมริกาเคยห้ามบุคคลต่างๆ เข้าประเทศในหลายๆ ครั้ง ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง ดิฉันไม่ได้อยู่ในบัญชีดำ ถูกห้ามเข้าประเทศสหรัฐ ดิฉันยังคงเดินทางเข้าสหรัฐได้ การเผยแพร่คำว่า blacklist จึงอาจจะเป็นเสมือนเป็นความจงใจทำให้เกิดความเข้าใจผิด บิดเบือนข้อเท็จจริงโดยผู้ที่มีประสบการณ์ และความรู้ด้านภาษาอังกฤษในระดับที่ดีมาก หรือการใช้ภาษาที่ผิดพลาด โดยผู้ที่เข้าใจทางด้านภาษาอังกฤษดีพอ โดยเฉพาะจะทำให้ผู้ฟังเผินๆ หรือผู้ที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารอย่างจริงจังนั้นเข้าใจผิดตามไปด้วย สำหรับสิ่งที่สหรัฐอเมริกาโดยกระทรวงการคลังของสหรัฐ สำนักงานการควบคุมสินทรัพย์ของชาวต่างประเทศ ประกาศออกมาก็คือมาตรการด้าน financial sanction หรือการ sanction ทางการเงินต่อตัวดิฉัน การ sanction ดังกล่าว กระทรวงสหรัฐ กระทรวงการคลังของสหรัฐ ห้ามคนสหรัฐทำธุรกรรม หรือภาษาง่ายๆ คือห้ามทำมาค้าขายกับดิฉันในฐานะส่วนตัว และรวมถึงห้ามดิฉันไปถือครองทรัพย์สินในสหรัฐ โดยขอบเขตของการบังคับจะเฉพาะคนสหรัฐเอง ไม่มีความเกี่ยวพันกับบุคคลอื่น หรือรัฐบาลของประเทศอื่น ไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวอ้างอย่างเลื่อนลอยว่ากรณีของดิฉันอาจจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจของชาติในวงกว้าง และขอย้ำว่าไม่รวมถึงการห้ามที่ห้ามเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อเท็จจริงที่สำคัญคือการ sanction เป็นมาตรการที่ใช้ทางการเมือง ไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับการละเมิดกฎหมาย หรือทำผิดกฎหมายอาญาอย่างรุนแรง ข้อที่สามนะคะ การดำเนินการของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐถือเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ และสหรัฐได้ใช้อำนาจดังกล่าวอย่างมากมายในหลายๆเรื่องหลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจหรือสังคม โดยสหรัฐใช้อำนาจ sanction แต่เพียงฝ่ายเดียวไม่เปิดทางให้ผู้ที่ถูก sanction นั้นชี้แจงแต่อย่างใด เช่นเดียวกับกรณีของดิฉัน ซึ่งได้ทำให้สำนักงานกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกา และอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสำนักสืบสวนของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกา หรือ เอฟ บี ไอ ยื่นหนังสือขอทราบข้อเท็จจริงและหลักฐาน มาทั้งหมดรวมแล้ว สาม ปีโดยปราศจากคำตอบใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นสหรัฐยังใช้อำนาจด้วยสายตาของชาวตะวันตก ยึดถือผลประโยชน์ของชาติตัวเอง เหมือนหลายๆกรณีที่อยากเทียบเคียง ล่าสุดอาจจะเป็นการประกาศเตือนภัยชาวอเมริกันให้ระวังก่อการก่อการร้ายในประเทศไทย ซึ่งเป็นมุมมองที่จะปกป้องประชากรของเขา แต่อีกแง่มุมหนึ่งสำหรับคนไทยไม่ได้รู้สึกว่าประเทศของเรากำลังจะมีการก่อการร้าย ซึ่งประเด็นนี้ก็สร้างผลกระทบกับประเทศไทยและการท่องเที่ยวของไทยเช่นกัน ดิฉันหวังว่าจะใช้ความรู้ความสามารถและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำประเทศระดับสูง ที่มีอยู่เข้ามาทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ แต่ถูกดึงเอาความเป็นเพื่อนที่ดิฉันมีอยู่ และการประกาศแซงชั่นนำมาเป็นสิ่งที่โจมตี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีการใช้คำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดมากระทำต่อดิฉัน ดิฉันขอชี้แจงในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจจะเข้ามาทำงาน และต้องพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ถูกโจมตีอย่างรุนแรง แต่ดิฉันก็ยังมีกำลังใจ ความเข้มแข็งที่จะทำงานหนัก และขอโอกาสชี้แจงผ่านท่านสื่อมวลชน ผู้มีหลักการและหัวใจที่เที่ยงตรงผ่านต่อมาอย่างประชาชนคนไทยทั้งประเทศในครั้งนี้ด้วยค่ะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าการทำงานหนัก การการตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวมจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองได้เป็นอย่างดี และขอให้ดิฉันเป็นเหยื่อทางการเมืองคนสุดท้ายที่จะโดนเล่นงานด้วยข้อกล่าวหา และทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงเช่นนี้ ดิฉันขอใช้ความรู้ความสามารถรวมทั้งความสัมพันธ์ระดับนานาชาติ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ดิฉันจบปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรีจากอเมริกา ดิฉันเข้าใจความคิดของชาวตะวันตกดี และมีความสัมพันธ์ อย่างลึกซึ้งกับประเทศทางแถบตะวันตกด้วย ดิฉันจบจาก Harvard และเป็นเป็น Edward S. Mason Fellow ของ Harvard ขอใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างเต็มที่นะคะ ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนกรุณาได้ให้โอกาสทำให้ดิฉันทำงานอีกสักระยะหนึ่ง และขอพิจารณาตัวเองว่าสามารถทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้เต็มที่หรือไม่ ขอบพระคุณค่ะ
สื่อมวลชนมี